มาครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราชมสุดยอดพ่อพันธุ์ พันธุกรรมดีๆครับจากจุดกำเนิดควายยักษ์ของประเทศไทย แหล่งจากอุทัยธานีครับแล้วก็ควายงามสายประกวดของฟาร์มพัฒนา คราวนี้เข้ามาชมพันธุกรรมในฟาร์มบ้างครับ พี่พิมพ์ครับสำหรับตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ตัวนี้ค่ะน้องนาลีค่ะเพิ่งเข้ามานะคะพี่วินัยให้มานะคะ
อ๋อ
อายุได้ประมาณ11 เดือน
11 เดือน
ค่ะ
เป็นสายไหนครับ
พ่อของนาลีเนี่ยก็จะเป็นพ่อเพชรกำแพงค่ะ
ครับผม
แล้วก็ส่วนแม่ก็จะเป็นสายปูลี่ค่ะ
เพชรกำแพงก็คือพ่อของไข่มุกขาวสุดยอดพ่อพันธุ์ควายเผือกที่ถือว่าจ่ายลูกเด็ดขาดที่สุดอีกตัวหนึ่งของประเทศไทยซึ่งมีดีกรีเป็นถึงแชมป์นะครับ เรียกว่าการถ่ายทอดพันธุกรรมไปยังชั้นลูกก็ถือว่าเป็นพ่อควายอีกตัวหนึ่งที่พี่น้องในวงการควายให้การยอมรับครับ ส่วนแม่สายเหล่าปูลี่ เหล่าปูลี่ก็ ถ้าพูดถึงควายเผือกเหล่าปูลี่ในยุคหนึ่งนี่ ไม่มีนักพัฒนาควายคนไหนที่จะไม่รู้จักควายเหล่าปูลี่ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งอีกหนึ่งเหล่าที่ส่งออกพันธุกรรมดีๆพันธุกรรมเงินล้าน ออกไปเฉิดฉายในวงการควายงามสายประกวดหลายต่อหลายตัวครับ นี่คือสุดยอดพันธุกรรมอีกหนึ่งตัว ฟาร์มพัฒนาอำเภอเชียงดาวเรียกว่าได้พันธุกรรม สายท็อปของประเทศไทยเข้ามาทั้งนั้นเลยครับ แล้วลักษณะจุดเด่นของตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่า โครงสร้างครับสูงใหญ่ยาว แล้วอายุยังน้อยอยู่ครับ แล้วด้วยสายพ่อกับสายแม่ครับ ในอนาคตนี่ถือว่าเป็นควายที่ น่าจับตามองอีกตัวแล้วครับ ก็น่าจะเป็นแม่พันธุ์ที่ดีแหละครับในการพัฒนาควาย
ค่ะเดี๋ยวเรามาชมตอนต่อไปของเขานะคะว่าเขาจะโตแล้วก็พัฒนากันยังไงค่ะพี่บอย
ครับผมเดี๋ยวมีโอกาสมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับพี่พิมพ์ครับ
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราชมตัวต่อไปกันครับมาครับพี่พิมพ์ครับสำหรับพันธุกรรมตัวต่อมาตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อน้องชวินค่ะอายุ10 เดือนค่ะ
น้องชวินอายุ10 เดือน เป็นสายไหนครับ
เป็นพ่ออัศวินค่ะพ่อเขาเป็นชื่ออัศวิน
พ่อคือเจ้าอัศวินอัศวินมงคลฟาร์ม
ค่ะของเสี่ยเต๋าค่ะ
พันธุกรรมจาก เสี่ยเต๋าอุทัยธานีครับ นี่คือก็ได้พันธุกรรมของเขามาไว้ที่ฟาร์มพัฒนา1ตัว ก็ได้นำเชื้อมาผสมเองเลยนะครับสำหรับตัวนี้ จุดเด่นของเจ้าอัศวินครับสำหรับตัวนี้ โอ้โหได้แบบสูงใหญ่ยาวกระดูกโครงสร้าง เนื้อหนังดีครับ หางสวยครับผมและที่เด่นสุดๆเลยคือดอกเขาครับ
นี่ค่ะ
เป็นควายเด็กที่เขาใหญ่มาก ตัวนี้นี่แม่เขานี่อยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ อยู่ที่นี่เกิดที่นี่ค่ะ
แม่เขาก็เป็นสายพัฒนา น้องชวินสูงเท่าไหร่ครับพี่พิมพ์ครับ
ตอนนี้เหรอคะสูง 127 เซนค่ะ สูงเท่าแม่แล้วค่ะเนี่ย
127อ๋อแม่ก็ 127สูงเท่าแม่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยครับ
10 เดือนค่ะ
เพิ่ง10 เดือนสูง127แล้วใส่กับแม่แบบแม่บ้านๆแม่สายพัฒนาของเชียงใหม่ครับ ถือว่า ผลงานเป็นที่ประจักษ์ครับ สุดยอดพ่อพันธุ์จากอุทัยธานีเจ้าอัศวิน จ่ายลูกออกมาขนาดนี้ก็ ยิ้มได้ครับยิ้มได้เดี๋ยวรอติดตามในอนาคตครับผมว่าจะออกมาเป็นยังไงแต่ณตอนนี้คือ กระดูกโครงสร้างเนื้อหนังมาเต็มครับผม โอเคครับพี่พิมพ์ครับเดี๋ยวชมตัวต่อไปกันครับ
ค่ะ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันค่ะ
ตัวต่อมาครับพี่พิมพ์ครับตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับ
ตัวนี้เหรอคะ ชื่อไม้ทองค่ะ เป็นลูกของไม้นิลนีค่ะ อายุ 10 เดือน
อ๋อ นี่คือทายาทเจ้าไม้ นิลนีฟาร์มเขาใหญ่ครับผม แล้วแม่เขาเป็นสายไหนครับ
สายบ้านๆเนี่ยค่ะ มาผสมที่เนี่ยค่ะ แล้วก็เกิดที่นี่ค่ะพี่พลอย
อ๋อ ครับผม ก็เรียกว่านี่คือ นำร่องให้เกษตรกร ดูเลยครับใส่กับแม่บ้านๆแล้วก็เราเลือกพ่อพันธุ์ตามจินตนาการก็ได้ลูกควายออกมาเป็นตัวแบบนี้ครับ
ค่ะ
เป็นควายที่เชื่องมากครับควายเด็ก เป็นควายเด็กที่เชื่องมากๆแหละครับ
นิ่งเลยค่ะ
โหนิ่งเป็นตอไม้เลยเนาะพี่พิมพ์เนาะ <laughs> นิ่งมาก
เห็นไหมคะบอกแล้วว่าแบบเนี่ยเขาน่ารักมากเลยค่ะเนี่ย
ครับผม
น้องไม้ของเราเนี่ยค่ะ
เนี่ยจะสังเกตเห็นพวกอัตลักษณ์นี่ชัดจริงๆนะคุณผู้ชมนะ พวกตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอนี่ชัดแบบ Full HD เลยครับ แล้วความเชื่องของเจ้าไม้นี่ก็ไม่ต้องห่วงครับได้พันธุกรรมสายพ่อมาแบบเต็มๆนี่ก็ทีเด็ดอีกตัวในฟาร์มมีควายทั้งหมดกี่ตัวนะครับ
ประมาณ 40 ตัวค่ะ
ประมาณ40ตัวเกษตรกรที่อยากจะได้ควายไปเลี้ยงหรือว่า อยากได้แบ่งปันพันธุกรรมดีๆครับก็เข้ามาพูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดแล้วก็มาชมตัวจริงได้ครับที่นี่ก็ มีเปิดราคาแบ่งอยู่นะครับแต่ก็ มาพบมาเจอตัวจริงก่อนค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งก็ได้ครับผม
ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ
มาครับพี่พิมพ์ครับหลังจากที่ชมเด็กๆเดี๋ยวมาชมแม่พันธุ์แบบอ่างใหญ่ๆหนาๆลึกๆบ้างครับ แม่นี้ชื่อว่าอะไรครับ
แม่นี่ชื่อหยกเงินค่ะ
แม่หยกเงินเป็นสายไหนครับ
ค่ะ จะ สายแม่อุทัยค่ะ แม่หยกเงิน แล้วก็
อ๋อเป็นเหล่าอุทัย
ใช่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เพิ่งจ่ายลูกนี่ค่ะ 15 วัน จากพ่อก็คือแทนคุณ
อ๋อเป็นผลงานของเจ้าแทนคุณ
ใช่ค่ะ ชื่อดวงดาวน้องดวงดาว ไปดูเนี่ยค่ะ
นี่ครับผลงานของเจ้าแทนคุณ
เดินตามแม่เดินตามแม่ค่ะ
ชื่อน้องดวงดาวอายุ 15 วัน
ค่ะ 15 วันค่ะ
เนี่ยครับคุณผู้ชมท่านไหนที่ถามหาผลงานของแทนคุณ
นี่
แล้วทำไมว่า ฟาร์มพัฒนาอำเภอเชียงดาวถึงเลือกพ่อพันธุ์เจ้าแทนคุณเข้ามาพัฒนาควายเนี่ยครับก็ผลงานการจ่ายลูกเป็นแบบนี้ครับ โหถือว่าเด็ดดวงเลยครับผลงานการจ่ายลูก แล้วอีกตัวหนึ่งที่แบบเฉิดฉายคืออยู่ที่คอก AA ควายยิ้มครับอันนั้นก็เป็นสายประกวดสายควายงามยักษ์ใหญ่เลยครับ
นี่
ที่นี่ก็ได้พันธุกรรมมา1ตัว
ค่ะ
แสดงว่าจ่ายลูกดีมาก
ดูดิคะ
เนี่ยครับก็ผลงานก็ถึงว่าทำไมท่านรองอเนกถึงนำเข้าเจ้าแทนคุณมาเป็นพ่อพันธุ์ในฟาร์ม
แทนคุณ
เพราะว่าโดยปกติแล้วท่านรองอเนกก็จะ ดูผลงานการจ่ายลูกเป็นหลักเลยครับในการพัฒนาควาย ซึ่ง ที่นี่ก็แบ่งพันธุกรรมมาจากคอกหนองยานางโดยตรง เนี่ยครับเป็นไงล่ะครับเด็ดไหมล่ะครับ ถือว่าเป็นควายเด็กที่โอ้มาดีมากๆครับ แล้วแม่อ่างใหญ่ๆหนาๆลึกๆแบบนี้ก็ ไม่ต้องห่วงแล้วครับอนาคตสดใสแน่นอนครับสำหรับตัวนี้ พี่พิมพ์ชอบตรงไหนครับสำหรับลูกควายตัวนี้
โอ้โหพี่บอยดูผิว อันดับแรกเลยค่ะ
ครับผม
ผิวสวยมากแข้งขายาวค่ะ
ครับ ผิวนี่เนียนตาเลยครับ
ใช่ค่ะนะคะ สวย
กระดูกแข้งขาใหญ่แล้วก็ยาว
ค่ะ
โอ้เหลี่ยมตัวดีมาก
ภูมิใจค่ะ
ครับผมก็เป็นเพศเมียด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
กระโหลกกระบาลนี่เบ้อเร่อเลยครับดูสิครับ โอ้โหเด็ดเด็ดคุณผู้ชมครับเด็ดเลยครับตัวนี้
พี่ๆน้องๆสนใจมาดูที่ฟาร์มกันได้นะคะ มาให้กำลังใจพวกเรากันค่ะ
ครับผม มาครับพี่พิมพ์ครับตัวต่อมาตัวนี้แม่ลูกนี่เป็นไปเป็นมายังไงครับ
อันนี้อีกตัวหนึ่งค่ะที่เป็นผลงานของเจ้าแทนคุณค่ะชื่อน้องแทนใจค่ะ
ครับผม อ๋อ
ค่ะพ่อเป็นทอนคุณแม่ก็เป็นสายอุทัยค่ะ
ครับผม
ตอนนี้อายุได้7 เดือนแล้วค่ะ สูงประมาณ120ค่ะ
ครับผม เนี่ยครับผลงานของเจ้าแทนคุณ ก็เพศเมียนะครับ7 เดือนสูง120 เซนติเมตร ก็ถือว่ามาดีเลยนะครับผม หลักๆก็ผลงานก็นี่แหละครับจะเป็นที่ตอบโจทย์เป็นที่พิสูจน์พ่อพันธุ์ครับผม ก็ผลงานนี่แหละครับเป็นข้อพิสูจน์พ่อพันธุ์ได้เป็นอย่างดี ลูกแทนคุณนี่อัตลักษณ์จะชัดเจนทุกตัวเลยครับผม จากที่ไปตามดูมานะครับ ก็ให้ดู พันธุกรรม ดูผลงานเจ้าแทนคุณ แล้วก็ดูการพัฒนาควายหลายๆสายครับ
อันนี้คือน้องปันสุขนะคะพี่บอยเป็นลูกของพ่อทองสุขค่ะ อีกตัวหนึ่งของเรา
น้องปันสุข
น้องปันสุข
ลูกพ่อทองสุข
พ่อทองสุข นี่ค่ะ
เจ้าของค่าตัว8,900,000 บาท เจ้าทองสุข แชมป์ประเทศไทยควายยักษ์และ แชมป์ควายงามนี่คือพันธุกรรมของเขา โอ้สูงใหญ่ยาวเหมือนพ่อเลยครับ นี่ครับกระดูกโครงสร้างมาดีเพศเมียนะ
ค่ะ
เพศเมียอายุ1 เดือน ทีเด็ดทีเด็ด มีพ่อพันธุกรรม8,900,000อยู่ที่นี่ด้วย
ของเราก็มีคอกฝากผสมนะคะ เราพร้อมฝากผสมแล้วนะคะ ตอนนี้จะเห็นว่ามีบ่อน้ำใส เราก็จะเปลี่ยนน้ำทุกวันนะคะ เพื่อความสะอาดของแม่พันธุ์ค่ะ
ก็เรียกว่าคอกฝากผสมนี่ควายของท่านที่เอามาฝากผสมกินหรูอยู่สบายเหมือน ดูแลเหมือนควายของที่นี่เองเลย ครับสเก็ตครับสำหรับโปรโมชั่นแล้วก็ราคาฝากผสมในฟาร์มนี่มียังไงบ้างครับ
อ๋อของเฮานี่มีพ่อพันธุ์อยู่3ตัวนะครับตัวแรกก็คืออันนี้คือสิงห์สยามนะครับ สิงห์สยามนี่รับฝากผสมครั้งละ 3,000 บาทไปกับ ถ้ารอบแรกบัติดก็มารอบ2ได้ ครับและแหมตัวของเฮานี่มีแทนคุณครับ แทนคุณก็ 3,000 บาทเหมือนกันครับรับประกันให้3ครั้ง ตัวที่3ก็คือแสนมะนาครับ ก็ 3,000 บาทเหมือนกันครับ รับประกันให้3ครั้ง
3 ครั้งถ้าเกิดครั้งแรกไม่ติด ในพ่อพันธุ์3ตัวนี้อยากเปลี่ยนพ่อนี่ได้ไหมครับ
ได้ครับมาเปลี่ยนได้ครับถ้า
เปลี่ยนพ่อระหว่างการรับประกันได้ด้วย
ได้ครับบอกเป็นยังครับ
<laughs> สุดยอดจริงๆครับ
ตังฟาร์มเฮานี่ก็ได้หมดครับ
ครับผม แต่ถ้าพูดถึงนี่ถ้าควายแบบแม่พันธุ์ไม่มีปัญหานี่ทีเดียวนี่ก็ ติดแล้วนะครับ
ทีเดียวนี้ก็ติดแล้วครับถ้าแม่พันธุ์ไม่มีปัญหานะครับ
ครับผม ผสมจริง
ถ้า3ครั้งนี้ถ้าบัติดนี่ก็คือ แม่พันธุ์นี้น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับ
ระบบสืบพันธุ์
เรื่อง ระบบสืบพันธุ์นะครับ
ครับผมก็อาจจะต้องรักษาก่อน
ใช่
ตรวจดูระบบสืบพันธุ์ก่อน
แม่นครับ
แผนงานเรื่องตลาดน้ำเชื้ออย่างเงี้ยครับทั้ง3ตัวนี้
อ๋อ ตลาดน้ำเชื้อนี้ตอนนี้แทนคุณของเรากำลังได้ไปรีดอยู่ที่มอกำแพงแสนอยู่ครับ
ยังไงบ้างครับ
น่าจะอยู่ประมาณสักต้นปีหน้าครับ อยู่ที่15หลอด 5,000 ครับช่วงโปรโมชั่นครับ
ครับผม น้ำเชื้อเจ้าแทนคุณ15หลอด 5,000 บาท
ครับ
ถ้าแยกเป็นหลอดก็หลอดละ500 บาท
แม่นครับแล้วก็ถ้าแทนคุณมาเขาก็จะมีโปรแกรมที่ว่าจะเอาแสนบ้านนาไปรีดต่อครับ
อ๋อ
ในราคาเต้าเดียวกันนะครับ
ครับผม
สาม
ชุดละ 5,000 15 หลอดเหมือนกัน
ครับ แม่นครับ
แล้วก็พ่อพันธุ์อีกตัว รีดไหมครับ
อ่ สิงไอ้เจ้าสิงนี่ก็น่าจะยังบรีเตื้อครับ
ดูก่อนไว้เป็นเรื่องของอนาคต
ใช่ครับ
ไว้เป็นเรื่องของอนาคตครับก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันครับ ทาง ฟาร์มพัฒนาครับอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ก็ถือว่ามีพ่อพันธุ์เป็นตัวเลือกให้พี่น้องเกษตรกร ชอบแบบไหนผสมแบบนั้นครับแม่ควายเราด้อยจุดไหนก็เลือกพ่อพันธุ์แบบนั้นไปเติมส่วนที่แบบว่าแม่พันธุ์เราขาดหายครับผม
แม่นครับ ถ้าอยากได้สูงใหญ่กระดูกดีก็สิงสยามครับถ้าอยากได้เหลี่ยมตัว
ครับผม
ก็ เหลี่ยมตัวดี เนื้อเยอะก็ แสนมะนาครับ
ครับผม
ถ้าอยากได้แบบออกเป็นควายสวยงาม ผิวสวยก็แทนคุณครับ
ครับผม ก็เรียกมีแบบ3รูปแบบให้เลือก
3 รูปแบบเลยครับ
มีครบจบที่เดียวฟาร์มพัฒนาอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ฝากผสม 3,000 บาทต่อครั้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
รับประกันให้3ครั้งแล้วอย่างถ้าแม่ควายเอามาฝากอย่างเงี้ยครับฝากไว้ 2-3 วันเนี่ยเราคิดวันละเท่าไหร่ครับ
อ๋อถ้า 2-3 วันนี้เราบ่คิดครับ
อ๋อไม่คิด
แม่นครับเราคิดแต่ค่าผสมครับ
ก็คือ เลี้ยงให้ฟรีเลย
แม่นครับ
ครับผม แล้วสำหรับโครงการฝากผสมนี่ตอนนี้มีโครงการฝากผสมหรือยังครับ
อ๋อมีแล้วครับ เราฮับแล้วครับตอนนี้เราฮับแล้ว
ฝากผสมนี่คิดยังไงครับเป็นโครงการ
คิดเป็นวันครับวันละ150แต่ถ้า จะกินอาหารข้นก็ เพิ่มแหม50 บาทเป็น200ครับ
อ๋อ โครงการนี่คือ
ถ้ามีออปชั่นเสริมนะครับ
ก็น่าจะ1รอบสัตว์ ถ้าเกิดได้ฝากสัก1รอบสัตว์อย่างเงี้ยเนาะวันละ150 บาท1รอบสัตว์ก็21วัน
ครับ
ก็ลองคิดคำนวณดูครับแต่ถ้าอยากแบบเพิ่ม option ให้แบบกินดีอยู่ดีเพิ่มขึ้นก็ เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงเท่าไหร่นะครับ
ครับอีก 50 บาท
เพิ่มอีก 50เพิ่มอีก50
ครับ
บาทก็เป็นวันละ200ครับผม นี่ครับสำหรับโครงการ ฝากผสมครับ ก็มีครบจบที่เดียวเพื่อพี่น้องเกษตรกรแล้วครับ พัฒนาควายยักษ์ควายใหญ่ไปด้วยกันครับผม ครับสุดท้ายนี้อยากให้พี่พิมพ์ฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรผู้รักแล้วก็พัฒนาควายไทยหน่อยครับ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆเกษตรกรนะคะที่ชมคลิปของเรานะคะแล้วก็ เราอยากจะขอ ฝากกำลังใจมาส่งเชียร์ให้กับ3หนุ่มของเราที่จะลงสนามปลายปีนี้ที่แพร่กับเชียงใหม่ด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะสวัสดีค่ะ